สวัสดีค่ะ Topsibian สถานที่ไหนที่เป็นของเรา เป็นใครๆก็หวง ซึ่งบางครั้งก็อาจโชคร้าย มีเหตุให้ต้องย้าย เพราะพื้นที่ดังกล่าวถูกสร้างเป็นถนน หรือสาธารณประโยชน์ แต่ก็มีเจ้าของบางคนดื้อมาก ไม่ยอมย้ายออก ยืนยันจะให้บ้านอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเอาเงินมากองเท่าไหร่ก็ตาม งานนี้เจ้าของบ้านสุดหัวดื้อกับพื้นที่สุดหวง สุดท้ายแต่ละเคสจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้เลยค่ะ บ้านบนถนนไฮเวย์ เมื่อทางหลวงเป็นพื้นที่สำหรับสัญจร ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องทำเป็นอันดับแรก คือซื้อบ้านพร้อมจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของบ้าน เพื่อเคลียร์พื้นที่สร้างถนนต่อไป แต่ก็มีเจ้าของบ้านสุดหัวดื้อที่ยังไงยังไงก็ไม่ยอมขาย อย่างเช่นบ้านหลังหนึ่งในหลัวหยาง ที่เจ้าของบ้านไม่ยอมขาย เพราะไม่พอใจในค่าชดเชย ก็เลยปล่อยให้บ้านอยู่กลางเส้นทางหลวง ที่มีรถแล่นไปมา และหากใครมาเห็นเป็นต้องงงกันไปหมด เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่กลางถนนเลยสักนิด และหากมองจากภายนอก เหมือนในนั้นไม่มีคนอยู่นะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่เจรจาให้ลงตัวไปเลยล่ะ จะได้ดีกันทั้งสองฝ่ายจริงไหมคะทุกคน บ้านหลังน้อยกลางถนน ที่สุดแห่งความแปลก จนเรียกว่าใจกล้าบ้าบิ่นเลยทีเดียว เพราะมีบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งมาตั้งตระหง่านอยู่กลางถนน ในบริเวณที่มีการพัฒนาที่ดินเพื่อจัดเป็นที่อยู่อาศัยอย่างตึกแถว ที่เมืองหนานหนิง ทางตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งเจ้าของบ้านนี้เลือกที่จะไม่ขาย เพราะได้รับเงินชดเชยที่ไม่น่าพอใจ แถมผู้รับผิดชอบโครงการก็ไม่แคร์ อยากอยู่ก็อยู่ไป เลยจัดการสร้างโครงการด้านข้างขึ้นมา เหมือนกดดันกันไกลๆ ด้วยความที่ถนนสายนี้สร้างมาเพื่อให้รถสัญจร เลยทำให้บ้านหลังนี้ดูเกะกะยังไงชอบกล ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของบ้านจะยอมย้ายออกหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้บ้านพี่ดังสมใจแล้วค่ะ บ้านใต้สะพาน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเช่นกัน แต่คราวนี้จะมาทางฝั่งเซี่ยงไฮ้ ใต้สะพานหนานผู่กันบ้าง เพราะที่นั่นมีบ้านสไตล์คลาสสิกหลังเล็กกระจิ๋วหลิว พร้อมกับต้นไม้สองต้นประดับรับกับพื้นที่บ้าน ขณะที่บริเวณรอบๆเป็นถนนทางหลวงที่รถสัญจรไปมาด้วย พอลองไปสืบดู พบว่าเป็นของคุณยายท่านหนึ่ง โดยตอนแรกแถวนี้มีบ้านหลายหลัง แต่เมื่อทางการต้องการพัฒนาพื้นที่เพื่อจัดงานเซี่ยงไฮ้เวิลด์เอ็กโป 2010 คนอื่นๆจึงย้ายออก ยกเว้นแค่คุณยายที่ผูกพันกับบ้านนี้มากๆ ถึงไม่ยอมย้ายออก แต่สุดท้ายก็เหลือแค่ความทรงจำ เพราะมันถูกรื้อออก ขณะที่เจ้าของบ้านถูกย้ายไปอยู่หอพักแทน ถึงจะน่าเสียดาย เพื่อความปลอดภัย ไปอยู่ที่นั่นก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้วนะคะ บ้านวิญญาณกลางกรุง เหนือกว่าบ้านทั่วไปก็คือบ้านวิญญาณบรรพบุรุษ หรือที่เรียกกันว่าสุสานนี่แหละค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อปี 2004 ทางผู้รับเหมาต้องการพัฒนาพื้นที่ ซึ่งเคยเป็นสุสานในไทหยวน เพื่อสร้างแฟลตขนาดใหญ่ โดยจ่ายเงินชดเชยให้กับบรรดาญาติๆของผู้เสียชีวิต แต่มีครอบครัวหนึ่งปฏิเสธ เพราะได้เงินน้อยเกินไป ทำให้ผู้พัฒนาที่ดินปิ๊งไอเดีย จัดการขุดบริเวณรอบๆออกไป จนตัวสุสานมีสภาพเป็นเนินดินประหลาดๆความสูง 10 เมตร ถึงวิธีนี้จะดูใจร้ายไปหน่อย แต่สุดท้ายครอบครัวเจ้าของสุสานแห่งนี้ก็ยอมย้ายออกไป โดยได้เงินชดเชยราวๆ 2,430 บาทเท่านั้น ที่น่าเศร้ากว่าก็คือ บางครอบครัวถูกบังคับให้ย้ายออกสุสานโดยไม่ได้เงินเลยก็มี จะว่าไปถ้าผู้อาศัยแถวนั้นรู้ว่าบริเวณดังกล่าวเคยเป็นสุสานมาก่อน จะยังกล้าอยู่กันต่อไหมนะ บ้านในหลุมทางด่วน เรื่องความหัวใสต้องยกให้พี่ๆช่างก่อสร้างเขาไปเลย เมื่อโครงการสร้างสะพานมอเตอร์เวย์ไหจูหยง ในมณฑลกวางตุ้ง ถูกอนุมัติออกมา ดังนั้นจึงต้องมีการเคลียร์พื้นที่ด้วยการเสนอหาพื้นที่อยู่ใหม่ ให้กับบ้านที่อยู่ละแวกนี้จำนวนกว่า 47 หลัง แต่เจ้าของบ้านหลังนี้เสนอไปแค่ไหนก็ say no ทุกอย่าง พวกเขาเลยไม่มีทางเลือก และสร้างทางด่วน4เลนล้อมบริเวณบ้านเอาไว้อย่างที่เห็น ซึ่งงานนี้เป็นเรื่องปวดหัวกับทางการสุดๆ พอเรื่องยืดเยื้อกินเวลามานานกว่า 10 ปี แถมยังต้องสร้างกำแพงกั้นและหมั่นตรวจความปลอดภัยเจ้าของบ้านอีกต่างหาก แต่จะว่าไปบ้านหลังนี้ก็เป็น signature ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ถึงขนาดมีคนมาถ่ายรูปไม่ขาดสายเลยล่ะ บ้านเวล่าโคกิ้ง แหล่งท่องเที่ยวที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนอย่างแอตแลนติกซิตี้ ไม่แปลกที่จะมีโรงแรม รีสอร์ท ร้านค้า หรือคาสิโนที่ถูกกฎหมาย แต่พอผ่านตึกแถวเซาท์โคลัมเบียเพลส ถึงกับงงว่าทำไมบ้านหลังงาม3ชั้น ถึงถูกขนาบไปด้วยตึกแบบนี้ละเนี่ย สืบไปสืบมา พบว่าเจ้าของบ้านชื่อว่าเวล่าโคกิ้ง ซื้อไว้ตั้งแต่ปี 1961 ตอนแรกมีคนอยากได้พื้นที่บ้านเธอมาเป็นคาสิโน โดยเสนอเงินให้เกือบ 700,000 บาท แต่เจ้าของบ้านกลับ say no เพราะรักบ้านหลังนี้มาก ทำให้ต้องสร้างคาสิโนล้อมรอบบ้านเธอแทน แน่นอนว่าทำเลดี ใครก็อยากได้ บ้านหลังนี้จึงมีการยื่นข้อเสนอซื้อกันตลอด แพงสุดกว่า 33 ล้านบาทเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ก็มาขอซื้อ แต่นางก็ปฏิเสธลูกเดียว จนกระทั่งปี 2014 เมื่อเวล่าได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกสาว บ้านหลังนี้จึงถูกขายไปในมูลค่าเกือบ 20 ล้านบาท แอบเสียดาย น่าจะขายในช่วงตอนที่ราคาพีคๆ แต่ก็เข้าใจได้คนเขารัก คนเขาห่วงนี่เนอะ บ้านบนเนินสูงแห่งฉงชิง บ้านหลังงามบนพื้นที่น้อยนี้ที่เราเห็นกันอยู่นี้ ไม่ได้เกิดจาก Photoshop หรือรูปแต่ง นี่คือเคสจริงระดับตำนานที่ดังมากในจีน โดยเป็นของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ถูกสั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่เพื่อก่อสร้างห้างสรรพสินค้า แต่เจ้าของบ้านกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ไม่สามารถเจรจากันได้ เนื่องจากเงินชดเชยที่ให้ไม่คุ้มค่า เลยกลายเป็นมหากาพย์แห่งความยืดเยื้อ มีการขึ้นโรงขึ้นศาล และโดนคำสั่งให้ย้าย แต่เจ้าของบ้านก็ดื้อ ยังไงก็ไม่ยอม จนต้องงัดไม้แข็งด้วยการตัดน้ำตัดไฟ แต่ก็เหมือนว่าจะไม่ไปง่ายๆ ต้องเล่นแบบจัดหนักจัดเต็ม ด้วยการขุดแอ่งรอบบ้านลึกกว่า 10 เมตร เอาไว้ขึ้นลงบ้านกันไม่ได้เลยทีเดียว จนกระทั่ง 3 ปีให้หลัง พวกเขาก็ยอมย้ายออกพร้อมกับเงินชดเชย และบ้านนี้ก็ถูกรื้อถอนไปในที่สุด บ้านเก่าหน้าศูนย์การค้า หากพูดถึงศูนย์การค้า เราคงนึกภาพแต่สิ่งก่อสร้าง ห้างสรรพสินค้าทันสมัยเอาไว้ก่อน แต่ถ้าไปเยือนฉางชาในหูหนาน คงรู้สึกเหมือนมีอะไรไม่เข้าพวกแน่ๆ เพราะหน้าตึกศูนย์การค้าสุดไฮโซ ดันมีทาวน์โฮม2ชั้นเก่าๆตั้งอยู่นะสิ และเหมือนกับทุกเคสที่ว่ามาคือ เจ้าของดื้อไม่ยอมขายทิ้ง แม้ว่าคนข้างบ้านจะโบกมือลาไปหมดแล้วก็ตาม แถมยังเปิดธุรกิจตามแบบฉบับตัวเอง มีอะไรก็ขอขายแข่งกับห้างไปเลยแล้วกัน และด้วยความที่มัน contrast แบบสุดโต่ง เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีคนชอบมาแชร์ภาพไปเป็นที่ระลึก สงสัยพวกเขาคงถือคติว่าเป็นเจ้าของบ้านมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ละมั้งเนอะ บ้านกลางทางด่วน สะพานเป็นสิ่งที่ทำให้เดินทางได้อย่างสะดวก แต่ก็มีเรื่องชวนปวดหัวอย่าง การสร้างสะพานเพื่อเชื่อมทางด่วนกับอุโมงค์ใต้ดินที่ประเทศจีนเหมือนกัน โดยในกวางโจวที่บริเวณนั้นมีเจ้าของบ้านหลายหลังต้องย้ายออก โดยแต่ละคนจะได้รับเงินชดเชย แต่ยังมีแฟลตและเจ้าของบ้านหลังนี้แหละที่ไม่ไปไหนสักที ต่อให้ยื่นข้อเสนอ ก็ปฏิเสธหัวชนฝาท่าเดียว เลยเป็นเหตุให้บริษัทก่อสร้างต้องปรับการก่อสร้างใหม่ทั้งหมด และตัดสินใจสร้างถนนวงแหวนล้อมแฟลตกับบ้านซะเลย ผลที่ได้ก็คือ ตรงกลางสะพานทางด่วน เลยมีแฟลตกับบ้านตั้งอยู่โดดเด่นอย่างที่เห็น พีคกว่าคือ เจ้าของบ้านยังอยากให้ทำที่กั้นกันเสียงรบกวน เพราะบนสะพานมีรถยนต์ผ่านไปมาตลอดเวลาอีก โอ้โหเนอะ เอาแต่ใจเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย ทางหลวงทะลุผ่านตึก มองเผินๆก็คงดูเหมือนตึกใกล้ทางหลวงทั่วไป จนกระทั่งซูมดูใกล้ๆ ถึงได้รู้ว่า อ้าว ทางหลวงทะลุผ่านตึกเลยนี่นา โดยหน่วยงานหนึ่งในโอซาก้าต้องการสร้างทางหลวงเพื่อวิ่งไปเมืองโกเบและเกียวโต แต่ว่าก็ดันมีตึก 16 ชั้นแห่งหนึ่งที่ขวางทางอย่างจัง แน่นอนว่าถ้าให้รื้อถอนมันก็ยากเอาเรื่อง เพราะบริเวณนี้เป็นแหล่งทำกำไรชั้นดี เลยมีการเจรจาต่อรอง แก้ข้อกฎหมายมายาวนานกว่า 5 ปี สุดท้ายก็ตกลงกันที่คนละครึ่งทาง คือการเจาะรูอาคาร ตั้งแต่ชั้น 5-7 เพื่อให้เป็นเส้นทางรถ แน่นอนว่าอาคารนี้ยังดำเนินกิจการต่อไป และไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนจากภายนอกเลย เนื่องจากเจ้าของตึกมีการติดตั้งที่กั้นเสียงในอาคารไว้หมดแล้วค่ะ แจ่มแมวของจริงเป็นแบบนี้นี่เอง อพาร์ตเมนต์กลางพื้นที่โล่ง เคสนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครคบเจ้าของอพาร์ตเมนต์ แต่เหตุผลที่แท้จริงคือ พื้นที่ในเซินเจิ้นถูกกว้านซื้อที่ดินเพื่อเป็นแหล่งการค้า ซึ่งบ้านแต่ละหลังที่เคยอยู่ก่อนหน้าก็ได้เงินชดเชยและย้ายออกด้วยดี แต่เจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เลือกที่จะไม่ขาย เพราะเม็ดเงินที่เสนอมาไม่มากพอ จึงเกิดเป็นภาพตึกงามอยู่ท่ามกลางพื้นที่โล่งเตียน แน่นอนว่าเหล่านายทุนก็ไม่ยอมแพ้ หาทางประมูลกันสุดฤทธิ์เพื่อหวังซื้อที่นี่ให้ได้ จนแล้วจนรอดเจ้าของก็ไม่ยอมขาย ว่ากันว่าได้เงินชดเชยไปราวๆ 50-100 ล้านบาทเลยทีเดียว และวิลล่าก็ได้ถูกรื้อถอนในที่สุด เป็นอันจบลงด้วยดี win-win กันไปทั้งสองฝ่ายค่ะ บ้านเล็กในเมืองใหญ่ ใครว่ามหานครใหญ่ๆอย่างปักกิ่ง จะไม่มีเจ้าของบ้านหัวดื้อ เคสนี้ต้องยกให้นายจางฉางฝูไปเลย เพราะบ้านของเขานั้นดันไปอยู่กลางถนนตึกใหญ่นะสิ ซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ที่เกินออกมาทำให้ถนนถูกบีบอัดเหลือไม่กี่เลน เกิดปัญหาจราจรติดขัดไม่น้อย และตกเป็นประเด็นว่าทำไมไม่ย้ายออกไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเจ้าของอีกคนซึ่งเป็นพี่ชาย ได้ขายพื้นที่ส่วนหนึ่งให้คนอื่นไป และเขาเองก็ไม่ยอมย้ายออก เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นแหล่งทำกิน และได้เงินจากรัฐบาลเพียงเดือนละราวๆ 3,000 บาทเท่านั้น หากย้ายออกไปก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ขณะที่สังคมก็เริ่มกดดันเขามากขึ้น เนื่องจากตอนนี้ปัญหาทางจราจรเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่าพวกเขาจะหาทางแก้ไข และชดเชยให้เจ้าของบ้านอย่างสมเหตุสมผลนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ